สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลโอที่โชว์รูมสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะคะ โชว์รูมของเรามีอยู่สองสาขานะคะ สาขาแรกอยู่ที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะ สาขาที่สองนะคะอยู่ที่บ้านเก่าซอยสิบสองอำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีค่ะ ลูกค้านะคะเอารถคันนี้นะคะ มา turn รถปาเจโร่นะคะ เพราะว่าลูกค้าเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพรถโดยรวมกันนะคะ โคมไฟหน้าเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ใสกิ๊งเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ คันนี้จะมีไฟ daylight ด้วยนะคะ เรามาดูยางนะคะ เป็นยางใหม่แม็กซิสปี ยี่สิบ นะคะ เป็นแม็กแอนลอยด้วยนะคะ มาดูกระบะท้ายของรถนะคะ มีกล้องหลังนะคะ แล้วก็มีโลโก้ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ นะคะ วี จี เอส ค่ะ มาดูสภาพภายในรถนะคะ เบาะนี่นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ปรับไฟฟ้าได้นะคะ สะดวกสบายเลยค่ะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ คันนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เรามาดูในส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะมีจอด้านหลังนะคะ มีระบบแอร์ฟังก์ชันนะคะ แบบดิจิตอลนะคะ เลขไมล์นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าโลนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ การใช้งานนะคะ ถ้าเป็นรถ Isuzu นะคะ ป้ายบำรุงการรักษาจะอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ถ้าเราซื้อรถมือสองนะคะ เราต้องต้องดูที่สำเนานะคะ แล้วก็ดูแผ่นเพจนะคะ ต้องตรงกันนะคะ ถ้าเป็นรถสภาพเดิมๆนะคะ จะมีรอยชอล์กอยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะคะ มาดูการตรวจสอบสภาพรถมือสองนะคะ ก็จะมีรอยเม็ดอาร์คนะคะ อยู่ที่เดิม Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ Z Highlander ปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ ติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง สี่ เก้า สี่ ห้า หก เบอร์เซลโอเองนะคะ รอบหน้านะคะ เราจะมาแนะนำรถคันไหนฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เซลโอขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ